If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
กราบสวีดงสวีดัตนะครับผมอยู่กับผมไอตีปาจอยนะครับ วันนี้เราอยู่ 12 iwinr นะท่านผู้ชมครับผมอยู่กับ Mahjong Ways 2ไอ Mahjong Ways 2อีกแล้วโอ้โหครูศัตรูคู่จักาศ ก็ใครที่อยากรู้ช่วงเวลานะครับ เป็นแนวทางในการเล่นนะครับลิงก์อยู่ที่แรกใต้คลิปเลยนะท่านผู้ชม มาวันนี้เฮียก็เข้ามาลองเกมมาจองซองเลยแล้วกันนะครับผมมาไฟกับมันครับแล้วก็คลิปนี้เหมือนเดิมไม่สนับสนุนให้เล่นตามดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนั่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 น ไป
可以看到你的牌了哦。
พกมา300นะท่านผู้ชมรอบนี้เรามาดูดีกว่ามันจะแบบโลบากระลำปีกระลำดอกกระลำอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวพอโหมาถึงก็ไอ้ชงไอ้เฉาอย่างเบ้งกันเลย ไปเลยเด้งเรียงไอ้เพื่อนแรงเลยเก็ตหมุนนะครับผมท่านผู้ชม เฮ้ย ยังไงครับ scatter โผล่มา2ก็จะมี3หรือไม่ไอ้เพื่อนเอ่ย ยังไงยังไงเบรกเอียด สวยงามกดต่อไปเลยละกันเพื่อนเรียบร้อยฟรีแรกที่รอคอยแล้วก็รอคอยลอยคอ <laughs> พูดไปงงงวยแล้วเกินตัวเอง ขอไปหลายๆลูก yes เถอะไอ้เสาไปซื้อเบ่งไปอะไรก็ไม่รู้ฟังไม่ออกภาษาจงภาษาจีนนะครับผม เป็นแต่แบบหวังปี้เจ้านะครับท่านผู้ชมภาษาจีนเฮีย มังกรทะยานฟ้าลูกพ่อเอ๋ยตกลงมาสวยๆหน่อยขอแบบรายการคำนวณสีทองเหลืองอลามงามแท้แรตะลึงกันเลย จะมีอะไรตกลงมาหรือไม่ สวยลูกสวยมีวายช่องกลางช่องกลางก็ยังไงล่ะครับ2บ้องไง2บ้องไงลูกอย่างนั้นแหละ3 2 1แล้วท่านผู้ชมไม่ถึงดูทางด้านล่าง <laughs> 3 2 1กันเลยเลขสวยจัด เรียงกันมาเป็นตับตับเรียบร้อยเกลือ <laughs> เปิดปลาเดิมดูเหมือนเดิม ฟรีสปินเกลือ ชัดๆเกลือแบบเกลือฮีมาลงฮีมาไลแบบโคตรจะเค็มขอบขอบจะเค็มก็คอยกันเลย มาอิตาลีเป็น5หน่อยสิพี่ขอแบบติดโคตรเหมือนโคตรกัน อุ้ยภาษาจีนเขียวตัวแพงนะครับผมเมื่อกี้โอเคติดกระจกไปสี่เหลี่ยมพื้นผ้า ไปเพื่อนขอแตกโคตรหน่อยคูณ5รัวๆได้ไหมโอ้โหภาษาจีนขาดช่องเดียว คือแบบเป็นเกมที่ค่อนข้างจะไหลแบบไหลลงไหลลึกนะครับผมหมายถึงแบบเวลามันก็ไม่แตกก็ลึกเลยนะลึกแบบลึกแบบตูดกันเลย <laughs> แต่ว่าแตกมันก็ไหลโคตรแบบนี้ไงพูดถึงก็มาเลย ไม่ถึง5คอมโบหรือเปล่าวะเมื่อกี้284นะครับโอเคเริ่มต้นได้ดีเอาดิ bet 10แล้วท่านผู้ชมตอนนี้ มาลูกมาเหอะมาหน่อยมาหน่อยลูกมาหน่อยลูก ดังถือทะถือทะ ปิดเทอร์โบก่อนแล้วครับผมเมื่อกี้ลากความจันไรไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมโอเค5บ้อง5บ้องต่อแล้วโอ้ยจีนคาดช่องเดียวช่องกลางจีนแดงไอจีนแดงลูกพ่อ หนักใจแต่ผู้ปกครองกันเลยนะครับท่านผู้ชมมา400 80 80 80ลูกติดเถอะติดเถอะ ไม่เอาฟรีนะไม่เอาฟรีเกลือนะขอร้องเลยเกมนี้คืออยากหวังพึ่งฟรีเลยนะครับมันยากจริงนะครับติดแบบเขาเรียกว่าจ่ายยากจริงฟรีมัน มาจากเวรนี้นะเอาจริงๆเอาเรื่องแนะนำเป็นแตกนอกดีกว่า <laughs> จริงจังเลย ถ้ามีซื้อฟรีแต่ปินกูจะไม่ซื้อเกมนี้เกลือจริง เกือบ10 ปีจะแตกทีหนึ่งนะครับกับฟรีสปินเกมนี้ โอ้กลับมาเท่าเดิมแล้วโอเคเลย แม่งเอ้ยท่านผู้ชม โอ้ ตึงๆเข้าไปลูกตึงๆตังๆนะลูก เริ่มเงียบนะครับผม สงสัยต้องอัด bet ยัดนงยัดหน้ากันแล้วสินะแบบนี้ เราต้องหาจังหวะแข็งๆว่ะ มันต้องมีสักจังหวะแหละท่านผู้ชมที่มันแบบไหลนะครับผมเราแค่ต้องรอเท่านั้น เขาเรียกว่านวดให้นิ่ม ให้มันนิ่มๆก่อนนะครับค่อยยัดไป แต่มัน ไม่นิ่มเลยนะตอนนี้แข็งจัดเลยกี่หมุนแล้วว่าแม่นับเลยเนี่ย ลูกสวยลูกขอหลายๆคอมโบโอ้โหคูณ3เองอะไรวันนี้
二条。
2ไพ่ครับผม5ไพ่มีวาย2ตัวโอเครู้เรื่องกระเทียมจงกระเทียมเจียวกระเจียวทอดนะครับโอ้โห มาโอเคข้ามไปลูกไปรัวๆรัวๆรีบทำเวลา มันกำลังไหลกำลังไหลกำลังไหลอู้ไม่ก็จีนช่องเดียวไม่มาวะเพื่อน
五条，二条。
ไอ้เฉาไปโอ้โห เหมือนเริ่มแล้วนะท่านผู้ชมเริ่มนิ่มแล้ว เยเตอร์ไป2 2 3โอ้โหสวยครับผมเต็มจอเต็มจอไป5ไพ่5ไพ่ต่อโอ้โห หาคอมโบไม่ถึงว่ะเพื่อนขาดคอมโบเดียวครบ5นะครับผมดอกนี้ก็ได้ไปเท่าไหร่ดักอยู่นะ แล้วคูณ5อะไรวะเมื่อกี้ ดูไม่ทันคูณ5อะไรนะมันขึ้นคูณ5ด้านบนนะ ได้1,700นะครับผม7 บาทนะ อุ้ย อย่างงานแรกครับเพื่อนอย่างงานแรกเพื่อน5ไพ่5ไพ่ต่อด้วย5บ้อง5บ้องต่อด้วยอะไรไหมโอ้ my god คูณ5อีกแล้วท่านผู้ชม715นะครับผมเรียบร้อยเกือบ 2K แล้วมาไหลๆแล้วไหลๆเลยจังหวะนี้มันต้องกอบโกยและโกยกอบนะครับชาบช่วยแล้วต้องช่วยชาบกันต่อ bet 30นะครับยัดหน้ากันไปจังหวะมันต้องไหลๆแบบนี้นะท่านผู้ชมต้องดูเฮียมันต้องกล้าได้กล้าโดนปัญหาอะไรลูก ปาดนั้นแหละ bet 3ปิด30 ของจริงแตกนอกอะถ้าแตกในเกลือกูบอก <laughs> จริงเกลือจริงแตกในอะ ฟรีสปินไม่เคยได้ดีเลยบอกตรง โอ้โห เอาดิคูณ5อีกแล้วท่านผู้ชมรัวๆจากแข็งอยู่แบบสักพักใหญ่ๆเลยนะเมื่อกี้ เรานวดจนนิ่มเลยนะท่านผู้ชม 3K เป็นที่เรียบร้อยแล้วรอยเรียบต่อเลยต่อเลยกำลังไหล เฮ้ยหรือว่าหมดช่วงแล้วอย่าเพิ่งหมดโปรสิเพื่อนมึงแข่งตั้งนานมันต้องแตกนานๆหน่อยแตกนานๆสวยวายอย่างนั้นไรเพื่อน 3,480 ต่อด้วย310แล้วก็4ไผ่ไปลูก4ไผ่ต่อด้วย2ไผ่2ไผ่ต่ออะไรต่อไหมลูกโอ้โหโคตรไล่คอมโบท่านผู้ชมดอกนี้ โบบ้ากระเทียมโจกกระเทียมเจียวกระเทียมทอดกันเลย4โอ้ยทุย4,500ถูกแล้ว ตอนนี้ก็ 7K แล้วโอ้โหยังไหลอยู่ยังไหลอยู่เอาวะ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 มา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 ลูก รัวรัวรัวลูกรัวรัวลูกไม่เอาฟรีนะไม่เอาฟรีกูไม่ขึ้นหรอกฟรีมึงอะไม่เอาเกลือเกลือลุ้นคูณ5พอ เอาเมกะเมกะมาลูกเมกะมาลูก ไอ้ชาวลูกอยากเบ้งไป เอาแข็งแข็งกลับมานวดเหมือนเดิมเนี่ยเท่กูว่าแข็งแล้วแหละลายนี้แปลกๆจะถึง 1K ไหมเอ้ย 10K พูดผิด อย่าสวยงามลูกสวยงามขอ 10K ขอ 10K ลูกขอ 10K 4ไผ่4ไผ่ต่อโอ้โห คูณ5อีกแล้วท่านผู้ชม780โอเคเก็บเล็กผสมน้อยกลับมาเท่าเดิมนะครับเมื่อกี้ก็นวดจนนิ่มแล้วนะหวังว่ารอบนี้จะมาอีกรัวๆหรือไม่ <coughs> โอ้ยขออภัยเอาไป เจ็บคอเจ็บคอ ไม่ขึ้นบอกว่าฟรีไม่ขึ้นในเพื่อนมันจะขึ้นทำไมให้กูรูวันนี้เพื่อนโอ้โห คือฟรีเกมนี้เกลือนะครับบอกเลย เฮ้ยหรือว่าไม่เกลือวะ เฮ้ยเฮ้ย แม่นะพอด่าแล้วมันแตกให้ทันทีนะผมต้องด่าบ่อยๆซะแล้วนะผมว่าฟรีมันเกลือ เกลือ โอมจงเกลือไปดีไอ้หมดตูดไปเลยเพื่อนฟรีก็ฟรีฟรีก็ฟรีไปสิเพื่อนเกลือเกลือไปอีกทีเกลือเกลือนะผมประชดประชันมันก่อนเหมือนมันแตก <laughs> คูณ10เลยนะผมท่านผู้ชม <laughs> ขาดอีก 2K ใกล้ถึงความฝันแล้วท่านผู้ชมนิดเดียว มาซื้อเบ่งซื้อเบ่งไป2 3 3บ้องมา3บ้องมาโอ้โห2ไพ่ติดแทนนะผมภาษาจีนแดงสวยงามลูก 2,490ไอ้เฉาต่อช่องกลางมีวายโอ้โหโคตรไหลมาจองเวน มันต้องมาแบบนี้ฟรีสปินน่ะของจริงอ่ะมันต้องมาแบบนี้ไม่ใช่เกลือไอ้เพื่อน โอ้โห หนักใจกับฟรีเกมมันมากเลยนะครับคิดจะแตกก็แตกคิดจะไปก็ไปนะบางที เอาสิพี่204ต่อต่อต่อโอ้โห3บ้องขาดช่องเดียวเต็มจอเพื่อนไม่มาด้วย ไปลูก โอ้โหเต็มจอไป660พลาดนานแหละลูก2บ้อง1,900 14,000 14K เป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เหลืออีก2หมุน โอ้โห ชาบช่วยแล้วก็ช่วยชาบท่านผู้ชมเอ่ย ไหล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 เลยมา2หมุนขอเถิด เอาให้คุ้มค่าที่รอคอยให้เพื่อน หงจุ้งกงจุ้งช่องกลางช่องกลางครับผมยังไงต่อโอ้โห เอาเหลืองเอาเหลือง ไปดิยาวๆไปเลยหมุนสุดท้ายท้ายที่สุดหรือไม่ ชงเยี่ยงเกียร์หงช่องกลางนะครับช่องกลางมี2ไพ่2ไพ่ต่อด้วยอะไร3 4 5สวยงามพระราม9พระราม8ท่านผู้ชมเอ่ย ฟรีสปินนี้ได้ไป 7,284 นะครับแหกปากมากข้างบ้านจะด่าเอาเช้าแล้วกู6โมงกว่าเลยเค แต่ไป 14K นะครับผมหรือว่า 15K ก็ได้นะขาดอีก100เดียว เอาเป็นว่าคลิปนี้เฮียขอลากันไปก่อนเลยนะครับง่วงไม่ไหวแล้ว ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์นะครับใครอยากเข้ากลุ่มก็ลิงก์อยู่ที่เมนแรกใต้คลิปเลยนะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย